ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอประนดน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้กอบเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทิน ปัญญาวุฒิ กะเรเต เต ทินโน วาเท นามามิหัง
เมื่อเจอดอกไม้ ในสวนงดงามตระการ ออกดอกกิ่งก้านพุ่มใบสวยงามตา ส่งกลิ่นอบอวนหอมไกลเจ้ากลิ่นบุพา หวนคิดขึ้นมา คงมีใครใส่ใจดูแล คนหนึ่งคนนั้น ปลูกปั้นแบ่งเติมเสริมแต่ง ทุ่มเทเรี่ยวแรง รดน้ำใส่ปุ๋ยเยียวยา กว่าคนหนึ่งคน งอกงามเหมือนเช่นพฤกษา กว่าจะเดียงสา มีปัญญาได้ดีเพราะครู อยากขอบคุณ คุณครูผู้เป็นตำนาน ก้มกราบกรานคุณครูผู้มีคุณค่า ไม่ลืมเลือน พระคุณที่ศิษย์ใฝ่หา ให้สิ่งล้ำค่า เป็นวิชาติดตัวสืบไป ประณีตบรรจง มั่นคงสม่ำเสมอ ประสบพบเจอ ได้เห็นได้ยินเรื่อยมา ประดิษฐ์ประดอย มากมายลูกศิษย์ลูกหา ประเสริฐนักหนา ขอบูชาคุณครูของเรา
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนา ม งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราว นภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย